ตูมตามนะฮะ
เก็บ เก็บ เก็บนะ ขอจะ เดี๋ยวก่อนแล้ว มายกขึ้นเลยป่ะ ตอนนี้ สองอันเลย เอามาเบิ่งพี่เบียร์ก็ยก มาแต่ได้กินไปได้เลย ได้
นี่มีลูกมือนะฮะ
แม่นไหมครับนี่ ทุกถังกะละมังตั้งโต๊ะ
ทั้งถามเขาก่อนดิ
เดี๋ยวให้เจ้าพี่เบียร์เพิ่นมาจัด <laughs> เพราะบ่ฮู้หม่องสิวาง มายกขึ้นได้อยู่ ก็จะประมาณนี้เนาะ เวลาเอาทอดมัน
จะคมยังไง จะคมเจ้าไปได้นี่
เปิดบทจัดความเก็บ
เออ
สเต็ปเลย คือเอาอย่างไร ตอนนี้มาก่อน เดี๋ยวอันเตรียมเป็นของกับกู้กันนะ ขนาดได้กล้ามอีหลีได้เนี่ย ถังนี่ก็แม่นปะเนี่ย
แม่น อันนั้นถังน้ำมัน
โอ้โห นี่คือถังน้ำมันนะฮะทุกคน โอ้โห แต่ละมื้อทอดขนาดนี้เลย
18 ลิตร
18 ลิตร อ๋อ ขายดีเลย น้ำมัน 18 ลิตร อันนี้สุดท้ายเหรอ พ่อ เอาเลยปะ โอ้ย ยังอยู่ในหนักแท้ โอ้ ใช่ หนักอีก เอา นี่เนี่ย
แม่มาเอาของนะ ให้แมว
พัดลมเนี่ยไม่ได้เอาไปหรอก ยกไปว่าเดี๋ยวพี่เดียว ต้องยกไปเนี่ยเวลาจะยก นะ โอ้โหกระดูกลั่นแล้วมาซอยกัน โอ้ จับนี่จับนี่ เพราะว่ามันนักกว่าตู้เย็นนี่เลยเนี่ย เนี่ยนะ แล้ว ถ้าอย่างยังไม่ได้บอก โอ้ครับคือเต็มรถเลยแป๊บเดียว
เต็มรถเลยเหรอฮะ นะครับมีพัดลมด้วย
อยากให้ทุกคนได้ดูจังเลยนี่นะของเต็มรถเลยนะ
อืมอ่า
พัดลมไม่เก็บให้หมดเลยนะครับเหลือแต่โต๊ะ เต็นท์นี่กับของเขาบ่เนี่ยของพี่เบียร์บ่เต็นท์เนี่ย โอ้ซื้อเอาเนาะ เลย ทักขนาดเราเต็นท์เลยเนาะ
อืม อันนี้ก็ นอนที่บ้าน บ่าวเบียร์นะฮะ <chuckles>
ใช่ครับก็ขอบคุณพี่เบียร์ที่ให้พวกเราได้
อ่าครับผม
หลับไปนอนคืนนี้นะครับ
ใช่
ปล่อยครับ
ก็บรรยากาศรอบๆนะฮะตอนนี้ก็ นะครับ ของตลาดนะครับนครพนมไอ้นคร ธาตุนครนะฮะ FC ว่าเป็นอย่างไร
ขาตั้งกล้องพี่เบียร์ไว้นี่นะ แม่นครับ
อืม
เอาเด้อ ตั้งเมาอ่ะ เบิ่งแล้วเราเอาขาตั้งกล้องแล้วมัดยางไว้เลยเอาไว้นี่
อืม
เลยทุกคนเห็นไหม ขาตั้งกล้องแก
อืม
<laughs> เวลาแกไลฟ์สดขายไก่ขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พรุ่งนี้นะครับเห็นว่าพี่เบียร์จะพาไปทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เหรอ
ครับ
อืม
แต่แกบอกว่าในฐานะที่เป็นคนที่
อ่าฮะ
อยู่ที่นี่เป็นคนพื้นที่ที่นี่เดี๋ยวจะพาไป
ใช่ อ่า
ทำคอนเทนต์นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ชายเนาะ
อ่าฮะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
อืม
อันนี้ไม่ได้ยกว่ะ เบิดนะ โอ้ยเก็บไปเลยนะครับแต่อันนี้ก็ยังเก็บ บ่ฮอด 5 นาทีอีหลี บ่ฮอด 5 นาทีแล้ว
อืม
แต่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนเก็บนี่เก็บเร็วจริงๆ
ใช่
แม่น ก็คือการเฮาเก็บเต็นท์นั่นแหละ ตอนแรกกางแทบตาย แทบเป็นแทบตายก็สิกางแล้ว พอเชื่อตอนเก็บ <laughs> ใส่ถุงปุ๊บย่างขึ้นรถเลย เออ ก็ไม่รู้จักนะครับว่าบ้านพี่เบียร์อยู่ตรงไหนนะครับ
อ่าฮะ
ไปขับมอเตอร์ไซค์ตามไป ตอนนี้ก็ เออ ดีใจได้ที่หลับที่นอน
ครับ
ดีใจ เป็นยังไงพี่ตะพู
ฮะ
ดีใจไหม
ดีใจครับ ดีใจ
สู้ต่อไปครับ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
ครับ ไม่ตายก็เล่นกันไปนะ FC
สู้ๆ เอาให้ถึงที่สุดครับ นะ ถึงเวลานั้นเราก็ค่อยกลับบ้าน
นะฮะ
กลับในที่ที่เรามาจากมา
ที่ไหนอ่ะ
กลับในที่ที่เราจากมาแล้วเราก็จะมาเล่าเรื่องการผจญภัยของเรา
ที่ไหน ที่ไหน
ในแต่ละวัน
ที่ไหน
จำปาดง
เหรอฮะ อ๋อ จำปาดงนะ
เราเช่าบ้านไว้อยู่นะ อย่าลืม
แต่มันสิ้นเดือนไปแล้วนะ
ใช่ มันจะสิ้นเดือนแล้ว
มันสิ้นเดือนแล้ว
16 นี่เราก็ต้องไปจ่ายค่าเช่า
อ๋อ
ต้องกลับไปหาพี่น้องเฮาบ้าง เขาออกมาโดนหลายแล้ว เดี๋ยวจะไปโดนเพื่อซีขึ้นฮอด เฮากะ ก็ได้เล่าประสบการณ์ชีวิตบ้าง คือจริงๆ มันเล่าเป็นเรื่องราวได้นะ เป็นไทม์ไลน์ ได้ไปเจออะไรบ้าง ไปเจอลุงขาย นี่ ล่าสุดเรามาจากนครพนม คือไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมานครพนมอีกไหม เราก็ถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเก็บเรื่องราวดีๆ ไว้ เก็บเรื่องราวการผจญภัยของเราไว้
ครับผม
ในแต่ละวัน วันแรกเรามาเราไปเจอน้องใส่แว่นเนี่ยเนาะ ที่ขายกะละแม คือน้องเขาเนี่ยดีมากเลย
ใครน้องกะละแม
ไม่ น้องที่ขายกะละแม ที่เขาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเรา
โอเค ดีนะ
น้องเขาก็แชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่น เหมือนกันแลกเปลี่ยนกันนะเนาะ
ครับผม
แลกเปลี่ยนความรู้
ครับผม โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ ฮะ
บอกแล้วครับพี่
โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องพระพุทธชาแนลครับผม